สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า ตั้งสมาธิแล้วมาเลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ กระดิ่งกองที่1สีเงิน กระดิ่งกองที่2สีชมพู และกระดิ่งกองที่3สีทองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอรับชมคำเฉลยพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขาคนนั้นคุ้มค่าการรอคอยหรือเปล่า เรามาดูคำเฉลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1กระดิ่งสีเงินกันนะคะ การทำนายด้วยไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แต่หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สี่ถ้วย Judgment เขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า ราชาถ้วย Empress สองดาบ และ8ดาบ สำหรับคนที่เราคิดว่าคนนั้นเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่านะคะ Judgment ความรักความผูกพันความเหนียวแน่นที่คุณและเขาเคยชอบกันนะคะ เคยคบกันมา มันเป็นตัวจริงด้วยกันทั้งคู่นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรใหม่ๆที่เข้ามา เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะคะ เขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่ แล้วก็ยังอยากได้รับฟังข่าวสารจากคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างที่จะอึดอัดกดดันนะคะ หรือว่าไม่สามารถที่จะหวนคืนกลับมาได้ในช่วงเวลานี้ก็ตาม แต่เขาก็ยังเป็นคนที่ควรค่าสำหรับการรอคอยนะคะ Judgment เมื่อมันถึงเวลาแล้วเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยก็จะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่า Judgment มันเป็นการประกาศแล้วนะคะ แล้วมาบวกกับตัวแทนของเขาและตัวแทนของคุณที่มันขึ้นมา การได้รับฟังข่าวสารนะคะ การปิดกั้นตัวเองที่เขาจะไม่รับใครใหม่ๆที่จะเข้ามา นั่นย่อมแสดงถึงว่าตัวเขาเนี่ยยังมีใจให้คุณอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความกดดันในตัวเองอยู่ หรือยังไม่สามารถที่จะออกจากปัญหาเพื่อที่จะกลับมาได้ก็ตาม แต่มันก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยใครคนหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณรอเขามาทั้งชีวิตแล้ว คุณก็รอเขาต่อไปนะคะ รอในวันที่เขาจะคืนกลับมาหาคุณ เรามาดูพลังงานนะคะ ของคุณและเขา Hermit วิบากกรรมหรือสิ่งที่คุณและเขายังมีต่อกันก็ยังชดใช้กันไม่หมดนะคะ ไพ่ The Star การมีความหวัง ตัวคุณเองนั้นก็มีความหวังที่คิดว่าจะได้รับการเยียวยานะคะ5เหรียญ มันต้องใช้เวลาในการที่เขาจะสามารถประคับประคองตัวเขาเองหรือสภาพจิตใจของเขานะคะมันเป็นช่วงเวลาของการสะสมประสบการณ์ Chariot ตัวแทนของเขา Emperor นะคะ ราชาตัวแทนของเขาเช่นกัน Tower คือจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเลิกลากันไปแล้วแต่ว่ามันก็เหมือนคนที่ยังเลิกกันไม่สุดอะคนที่เหมือนกับยังนึกถึงวันคืนที่ดีๆนึกถึงเวลาที่มีค่านะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ยังใช้วิบากกรรมกันไม่หมด Hermit เนี่ยมันเหมือนยังมีสัญญาต้องใจกันอยู่ที่คุณและเขาจะยังต้องเจอกันอยู่นะคะยังต้องหวนคืนกลับมาเหมือนลมพัดหวนที่มันต้องคืนกลับมาเมื่อมันได้เวลาของมันนะคะมาดูกันว่าบทสรุปเขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าเพราะว่าคำตอบในใจของคุณเนี่ยคุณก็บอกกับตัวเองอยู่แล้วว่าคุณรอเขานะคะคุณจะรอเขาตลอดไปแต่คุณอยากรู้ว่าการรอของคุณเนี่ยมันคุ้มค่าและมีค่าพอหรือเปล่านะคะสำหรับคนคนนั้นเรามาดูไพ่สรุปกัน7ถ้วยนะคะการวาดวิมานความฝันความรัก10เหรียญความสมบูรณ์นะคะความสุขอัศวินไม้เท้าตัวแทนของเขา Justice การกลับมานะคะการลงเอยต่อกันอัศวินถ้วยความรักนะคะ6ไม้เท้าคนที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยเป็นคนที่ควรค่าแล้วก็คู่ควรสำหรับการรอเขากลับมาเพราะว่ายังไงเนี่ยตัวเขาเองกลับมาหาคุณด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นคุณฝ่ายเดียวที่คิดที่จะเฝ้ารอเขาอย่างหมดหวังหมดกำลังใจนะคะตัวเขาและตัวคุณต่างรอช่วงเวลาและช่วงจังหวะที่ดีที่จะเข้ามาได้เจอกันนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นพลังบวกนะคะเป็นพลังแห่งความหวังเป็นพลังแห่งเขาเรียกว่าเหมือนกับการรอคอยที่สมหวังนะคะก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆสำหรับการรอคอย เขาหรือใครคนหนึ่งที่คุณตั้งตารอเขามาตลอดรอในวันที่เขาคืนกลับมานะคะเขายังเป็นตัวจริงของคุณอยู่สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าเรามาดูคำเฉลยสำหรับคนที่เลือกที่2กระดิ่งสีชมพูกันดูนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยหรือเปล่า สองเหรียญ ความรู้สึกสองจิตสองใจนะคะ 9ไม้เท้า สิ่งที่ยังหวงแหนอยู่ 6ดาบ การเดินทางเพื่อให้มีความคลี่คลายนะคะไพ่สติงความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง Hanged Man นะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่เหมือนกับยังลืมเขาไม่ได้อะ The Fool Hermit ถามว่าเขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า คุณจะต้องชั่งน้ำหนักชั่งความรู้สึกของตัวคุณเองว่าการที่คุณยังรอเขาอยู่เนี่ย คุณมีความสุขกับการรอคอย หรือมันบั่นทอนจิตใจคุณทำให้คุณยิ่งทุกข์ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้มีความจริงจังอะไรกับคุณมาก แต่เหมือนกับเข้ามาเล่นๆน่ะเข้ามาหลอกๆอ่ะเข้ามาแล้วก็ไม่ออกจากชีวิตไปสักทีนะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาพอคลื่นลมสงบเขาก็กลับมานะคะ พอเขากลับมาพอคุณมีความตั้งใจที่จะพบเขานะคะ เขาก็ไปจากคุณเหมือนทำเป็นเรื่องเล่นๆ ฉะนั้นเนี่ยจึงต้องบอกว่า คนที่เลือกไพ่กองที่2คุณจะต้องชั่งน้ำหนักความนึกคิดความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณยังควรที่จะเก็บรักษาสิ่งที่คุณคิดว่ามันมีค่าสำหรับคุณไว้หรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นที่คุณรอคอยเนี่ยมันคุ้มค่าไหมกับการที่จะรอคอยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูพลังภายในจิตใจของเขาและคุณกัน พลังในจิตใจของเขาและคุณ เด็กเหรียญ Lover ความรัก เจ็ดถ้วย การวาดฝันวาดวิมานในอากาศ The World นะคะ การเป็นคนเก่ง สามถ้วย งานรื่นเริงนะคะ เจ็ดไม้เท้า ปัญหาอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่า The Moon นะคะ อารมณ์ที่แปรปรวนไม่มั่นคง ความรู้สึกภายในจิตใจของคุณและเขาเนี่ย มันเป็นเพียงเรื่องเล่นเรื่องสนุกสนานเรื่องที่ได้เจอกันนะคะ ได้คลิกกัน ได้แซบกัน แต่ถามว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีความจริงจังไหม มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามั่นคงหรือจริงจัง เพราะว่าทุกครั้งที่คุณได้เจอเขาหรือว่าได้แซบได้มีความรู้สึกว่าเขากลับมาแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ยังสร้างความหม่นหมองในใจให้คุณอยู่เสมอ เขาเหมือนเด็กที่แบบว่าวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาในชีวิตของคุณ แต่หาความมั่นคงค่อนข้างยากนะคะ คุณเองก็ค่อนข้างจะ control เขาได้ยากเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยคนที่คุณรอคอยเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วหรอกับการที่คุณจะต้อง มานั่งวิตกมานั่งกังวลใจว่าเขาเนี่ย จะหยุดอยู่กับคุณไหม เพราะตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนุ่มเจ้าชู้แล้วก็ติดในเรื่องของสังคมนะคะ ติดในเรื่องของความเป็นอยู่งานรื่นเริงงานสังสรรค์ความสนุกสนาน แต่พอเขามาหาคุณเขากลับมาทำให้คุณรู้สึกบอบช้ำมากไปกว่าเดิม ทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมฉันชดใช้ไม่หมดสักทีกับคนคนนี้นะคะ ลองมาดูไพ่สรุปกันดีกว่า ว่าเขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้า ความเด็ดเดี่ยวในจิตใจของคุณนะคะไพ่ The Star สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณเฝ้ารอ คุณยังมีใจให้เขาอยู่ คุณยังคิดว่า เขาคือคนที่ใช่ คือคนที่คุณอยากให้เขากลับมานะคะ ไพ่ The World คุณเท่านั้นแหละที่มีสิทธิ์เลือก คุณจะต้องเป็นคนที่ หงายไพ่เองนะคะ ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่ เพราะเขาเนี่ยคือคนที่มีค่ามีความสำคัญสำหรับตัวคุณมาก มากกว่าที่คุณเองจะไปมีความสำคัญในใจเขาเลยนะคะไพ่ The World คุณเป็นคนที่เก่งมากอยู่แล้ว แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนักนะคะ คนที่คุณเฝ้ารอเนี่ยคนที่คุณอยากมาเนี่ย คุณต้องถามใจคุณเองว่าคุณสามารถเข้าไปนั่งในใจเขาได้หรือเปล่านะคะ ตัวคุณเองเนี่ยมีค่ามากกว่าที่จะให้ค่าคนอื่นนะคะ หรือมีค่ามากกว่าที่จะให้ค่าของคนคนนั้นที่คุณรอคอยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ว่าคุณต้องเข้มแข็งนะคะ คุณต้องเด็ดขาดแล้วคุณก็ต้องเด็ดเดี่ยว คุณยังเป็นคนที่มี อะไรดีๆอยู่ในตัวเองเยอะมาก ไม่ควรจะให้ค่าหรือให้ความสำคัญสำหรับคนคนนั้นนะคะ เพราะคุณมีค่ามากกว่าเขา ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังไว้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าหากว่า ตรงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ เพราะว่าการดูดวงแบบ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่2ขอเป็นกำลังใจบวกๆให้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขาคนนั้นคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3กระดิ่งสีทอง เรามาดูคำเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ การทำนายด้วยไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แต่หากต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ เพราะว่าจะต้องดูในเรื่องของวันเดือนปีเกิดหรือเวลาเกิดเพื่อให้เกิดความชัดเจนกับดวงของคุณโดยเฉพาะได้นะคะ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ใบแรกมาเลยค่ะ Judgment 3เหรียญ 2ถ้วย แววมาดีมากค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ตัวแทนของเขานะคะ อัศวิน ไม้เท้า 7ถ้วย 4ดาบ และ5เหรียญ คุณและเขาเนี่ยผ่านช่วงเวลาของความเจ็บปวดความเสียใจมาด้วยกันนะคะ เขาเป็นตัวแทนของคนที่ยังเฝ้ารอนะคะสองถ้วยคือการความรักการกลับมาการคืนดีนะคะ สามเหรียญการอธิษฐานนะคะหรือว่าการทำบุญร่วมสร้างกันมา Judgment เมื่อมาเจอกับสามเหรียญหมายถึงว่ามันส่งผลความดีที่คุณและเขามีต่อกันหรือคุณและเขาเคยเป็นคู่รักกันมานะคะตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ ก็เป็นคนที่คุณคิดว่า เขาคนนั้นน่ะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า คุ้มค่ากับการที่คุณจะรอเขาคนนั้นที่จะกลับมานะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันผ่านฤดูกาลของความเจ็บปวดมาด้วยกันนะคะร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกันแม้ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่พัดพาดคุณและเขาให้ห่างเหินกันไปในช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าสถานภาพทางจิตใจของคุณและเขาเนี่ยก็ยังยึดมั่นต่อการสัมพันธ์มีความรักแล้วก็ความหวังการรอคอยคุณมีเซนส์ของคุณนะคะคุณมีความเชื่อมั่นว่าคนคนนี้ใช่เลยคนที่คุณจะรอเขากลับมานะคะตอนนี้เขาอาจจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศก็ได้หรือเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็ได้เขาก็ได้กำลังใจจากคุณนะคะเขาก็จะกลับมาถ้าเขาป่วยอยู่เขาก็จะฟื้นขึ้นนะคะถ้าเขาได้รับพลังงานที่ดีพลังงานบวกของคุณค่ะเรามาดูพลังงานข้างในของเขาและคุณกัน ว่าเขาและคุณเนี่ยมีความรู้สึกร่วมกันหรือส่งใจถึงกันอย่างไรบ้าง Temperance คุณและเขาก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ Justice คุณคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วสำหรับคุณแต่มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องจรลีต้องจากกันในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่จะไปค้นหาตัวเองนะคะหรือว่าอาจจะต้องไปทำภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง Judgment ประกาศผลแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าตัวคุณและตัวเขาเนี่ย ความรักมันไม่ได้จางจืดไปไหน มันยังรอเวลาวันที่จะกลับมาสดใสเริงร่าเหมือนเดิมเขาคือตัวตนคือคนที่คุณเฝ้ารออย่างคุ้มค่ากับการรอคอย ก็ขอให้พลังงานบวกกับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ คุณรอเขาได้อย่างไม่เสียของนะคะไม่เสียใจรอเขาไปเลยค่ะเขาคือคนที่ใช่แล้วสำหรับคุณเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าสิ่งที่คุณเฝ้ารอเขาและเขาตัวเองก็ยังคิดถึงคุณยังรอเวลารอจังหวะที่จะกลับมามันจะเป็นอย่างไรบ้าง8ไม้เท้า อัศวินเหรียญ อัศวินดาบ9ไม้เท้า5ไม้เท้า Chariot ตัวเขาเองช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องไปพบกับอุปสรรคไปพบกับปัญหาการฝ่าฟันนะคะตัวเขาเองต้องการจะกลับมาด้วยความมั่นคงไม้เท้าคือความมั่นคงตัวเขาเองยังยึดอยู่ในความรู้สึกที่ยังมีคุณนะคะอย่างเหนียวแน่น แต่เขาอาจจะต้องต่อสู้กับความรู้สึก อาจจะเป็นผลพวงมาจากผู้ใหญ่ไม่เข้าใจ หรือว่าการไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ เขาเองจึงต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการหาเงินให้มันมีความมั่นคงขึ้นนะคะ จะได้เอาเงินมาสู่ขอคุณก็ได้ หรือมีการงานที่มันมั่นคงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้มาดูแลคุณได้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย Chariot อาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ คุณอาจจะได้เคยได้คุยกับเขา แล้วได้มีการสัญญากันว่าเขาเองเนี่ยจะกลับมารับคุณนะคะอาจชวนคุณไปอยู่ด้วย หรือเขาเองจะกลับมาหรือเขาเองเนี่ยจะกลับมาหาคุณที่เมืองไทยเนี่ยก็ได้นะคะ มันจึงเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนปรับสมดุล แต่มันก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยคนคนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ก็ต้องบอกว่าขอเติมเต็มพลังบวกให้กับคุณมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าแล้วค่ะสำหรับคนที่คุณรอคอยนะคะ